กดไลค์ subscribe ช่องของมารีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคนสวย
<laughs> สวัสดีค่ะคนสวย สวัสดีค่ะคนสวย สวัสดีค่ะคนสวยฮะ คนสวยวันนี้ทำอะไรคะวันนี้
ทำที่มาม่าลาด้วยกับเคิร์สค่ะ
มันคืออะไรวะฮะ
มาม่าลาด้วย
มาลาเนี่ยก็คือแยมนะคะ เราจะมาทำแยมกันไมลี่จะพาทุกคนทำแยมแยมอะไร
เย็น
แยมเชอรี่นะ
แยมเชอรี่นะ
<laughs> แยมเชอรี่ภาษาเยอรมันเรียกว่าอะไร Kirsche
แค่เซ
Kirsche นะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแยมกันนะคะ ไมลี่มาม่าจะเอาไว้ทำแยมนะลูก อันนี้ก็คือเชอรี่นะคะ ที่เราแกะเม็ดไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นกันนะคะ แล้วก็มาทำแยมกัน ไมลี่ช่วยมาม่าทำแยมใช่ไหมคะ
ใช่มารีบัง ที่กด
อ๋อปั่น
มารีกด
อ๋อ ในเครื่องใช่ไหมคะ
ใช้เครื่อง
อ๋อ แต่ตอนนี้หม่าม้าจะต้มก่อนนะคะ ก็คือการ ต้มน้ำนะคะ โดยการเอาขวดที่เราจะใส่แยมเนี่ย
เอามามามา
ไปต้ม ในน้ำเดือดนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อโรคก่อนนะคะ เราเตรียมขวดก่อนอื่นนะคะ ทุกคน พอแล้วไม่รีบพอแล้วขโมย พอ มันจะได้ทำแยมไหมเนี่ย ไม่ได้หยุดพอแล้ว เธอ เดี๋ยวค่อยไปซื้อจากที่ตลาด อันนี้หม่าม้าขอเอาทำแยมก่อนเข้าใจไหมคะ
ตลาดเหรอ
ใช่ตลาด มีไหมตลาด
ไม่มี
ในซูเปอร์ก็ได้อะซูเปอร์ไม่ใช่ตลาด หมดแล้วเหรอ พอแล้วเธออะ
กินหมิงได้ไหม
ไม่ได้ พอแล้วค่ะ นี่ค่ะ กดอันนี้ จะเอามาปั่นนะคะ ปั่นเชอรี่ค่ะ มันไม่เยอะหรอ มันได้แค่นี้แหละลูก นี่เราปั่นมาแล้วนะคะ ผลไม้1กิโลนะคะ ก็ได้แค่นี้ แล้วไม่ได้จะพอทำให้ใครบ้างนะ ไม่ได้จะให้ใครบ้างนะ ไหนพูด
ให้มิคิวให้ป้าโซเนียให้ทีน่าให้โอภาเปียนี้ให้กิน
โอ้ เยอะแล้วเนี่ย แล้วจะพอไหมเนี่ย
มันพอแล้ว
อ๋อ มันพอแล้ว มันจะเหลือให้ไม่ได้กินไหม
มารีไม่ชอบเลย
อ๋อ ไม่ได้ไม่ชอบแยมเหรอ
มารีไม่ชอบที่เม็ดที่เดี๋ยวมารีไม่กินเข้าไปอันเดรียให้ที่โรงเรียนกินเม็ดก็มารี
คายออกมา
เอาเม็ดที่เอาโยนไป
อ๋อเม็ดโยนทิ้ง
โยน
อ๋อใช่
ย่า
ก็เม็ดมันกินไม่ได้หรอก มันแข็ง เข้าใจไหมคะ
มันแข็งอ่ะ
อ๋อ แล้วมันติดคอ
มารีทำอย่างนี้ที่มารีกินเม็ด
ไม่ได้ทำยังไงคะ
มารีที่มารีกินเม็ดเข้าไปไม่กินมารีทำอย่างนี้
ทำยังไงคะ ไหน ไหนลองทำให้ดูดิ ทำไง กินมันเข้าไป อ่า
1 กิโล
Ein Kilo นี่กินนุกเนาะ
อีกกิโล
Das sieht nicht viel aus.
นี่ฟิลเหรอ
Ja, muss ein bisschen Wasser reinmachen.
ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลค่ะ
ใช่ใส่น้ำตาลมาลิจะใส่
น้ำตาลผสมกับผงทำแยมนะคะ ใส่ลงไปในหม้อเลยไหมลิใส่ลงไปในหม้อให้หมดเลยลูก อันนี้ส่วนผสม1 ต่อ 1นะคะ ก็คือน้ำตาล1 กิโล
ใส่อย่างนี้เหรอ
ใช่ใส่ไปเลยลูก น้ำตาล1กิโลกับผลไม้1กิโลนะคะ หมดไหม
หมดแล้ว
อ๋อ
Hat leer. Ach, das muss ja auch noch rein.
โอเค เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่า จะเป็นยังไง
เป็นยังไงเนี่ย
แล้วเปิดไฟ
มารีสูงสูงแล้วก็มารีทำอย่างนี้
แล้วมันนี่ก็ต้องคนตลอดเวลา เดี๋ยวมาเอาคนดีๆให้มันเข้ากันนะ ให้น้ำตาลมันละลายนะ ได้ไหม ให้มันเข้ากัน
ไม่มารีทำเองได้
โอ้โห มันจะเละเทะไหมเนี่ย ดูท่าสิ ดูท่าแม่ครัวสิคะทุกคน ได้ไหมลูก เดี๋ยวมันไหม้นะ คนมันเข้ากัน อ๋อ จะรอดไหมเนี่ย ทุกคนจะได้กินแยมฝีมือไมลี่ไหมเนี่ย ที่โรงเรียนไม่ได้ช่วยอังเรียทำแยมด้วยไหม
ไม่ทำก็มารีเบื่อ
อ๋อ ไม่ทำเพราะไม่ได้เบื่อ
ก็อันเดรียไม่มีปังที่โรงเรียนไม่มีปัง
อ๋อ ไม่มีปั่นแล้วทำยังไงอ่ะอังเรีย
อันเดรียไม่ซื้อ
อ๋อ อังเรียไม่ซื้อเหรอ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าแยมฝีมือไมลี่จะเป็นยังไงนะคะ คนอย่างนั้นแหละ คนตลอดเวลาเลยไมลี่ นี่เห็นไหม คนจนกว่ามันจะแบบว่า ต้มอ่ะ มีฟองเกิดขึ้นแบบสุกอ่ะ เดือดปุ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 ดอย่างเงี้ย แล้วก็พอมันเดือดใช่ไหมคะ ก็ปล่อยคนอย่างเงี้ยตลอดเวลาคน พอหลังจากมันเดือดก็คือให้มันเดือด4นาทีแล้วก็ปิดแก๊สเลยปิดเตานะคะ ทุกคนแล้วก็
ใช่ทุกคน
ใช่ทุกคนนะ ปิดเตาแล้วก็เอามาใส่ขวดแยมกัน
ใช่ใส่ขวดหมดเลย
อ่าฮะ นี่ไงหม่าม้าลวกไว้หมดแล้ว ขวด
ใช่แล้ว
ฆ่าเชื้อไว้หมดแล้ว
ใช่เดี๋ยวอันนี้
อันนี้มันเกินขวดมันเยอะไป คิดว่าไม่น่าจะได้หลายขวด
เอ๊ะอะไรเนี่ยมันเยอะไปเนี่ย
ขวดอะเยอะเกินกว่าแยมที่เราจะทำนะลูก
ใช่ต้องอันนี้ของที่ไม่เคี่ยวอันนี้ที่ป้าสัญญาเป็นตัวใหญ่ที่เป็นอย่างนี้
โอ้ให้ป้าสัญญาขวดใหญ่เลย
ใช่ก็มีแค่เอาที่ตัวเล็ก
ให้มิกกี้ตัวเล็ก
ไม่อันนี้ให้มิกกี้อันนี้ให้ อันนี้ให้ มาม่า
ฮะ
ทำอะไรมาม่า
นี่ไงหมาม่าช่วยไม่ได้คนนี่ก็ไม่ได้มัวแต่เมาอ่ะ
มาม่าอันนี้เป็นที่มิกกี้อันนี้เป็นป้าสัญญาของเป็นที่ตรงนี้ที่เฟสเธออันนี้ของป้าสัญญานี่ของ
ดูแม่ครัวค่ะ ดูเชฟไมลี่
เชฟมารี
เออเชฟไมลี่จะได้กินไหมคะ
อ่ะฮะมันสนุกเลย
อ๋อมันสนุกเลยใช่ไหม
ใช่มันสนุก
เดี๋ยวไมลี่ต้องระวังนะเพราะว่ามันร้อน
อือฮึตรงนี้มันร้อนไหม
ร้อนสิ ไมลี่เอามือออกมา
ตรงนี้มันร้อน
เออแต่ว่าต่อไปมันจะร้อนมากขึ้นเรื่อยๆเข้าใจไหมคะ
ใช่เลยโรซ่าแล้วมันเป็นโรซ่า
ไหนไหนไหนพูดใหม่สิ
มันเป็นโรซ่าทุกคนดูสิ
โอ้ทุกคนดูสิมันเป็นโรซ่ามันคือสีแดงแล้วเอาคนต่อไปแล้วเดี๋ยวมันไหม้
ใช่ โอเค
เบาๆเดี๋ยวมันหกหมด
โอเค
ใช้แรงงานเด็กนะคะทุกคน
เซฟมาดี ต้องซื้อใหม่แล้ว
โอ้ยมันหมดแล้วก็มันพอแค่ผลไม้1
แล้ว
กิโล
ใช่ต้องซื้อใหม่แล้ว
เดี๋ยวทำอันนี้ให้สำเร็จก่อนโอเค
ใช่ มันสนุกมามา
มันสนุกใช่ไหม
ใช่มันสนุกดูสิมันเป็นโรซ่าแล้วเป็นโรซ่าดูสิ ทุกคน
<laughs> ทุกคนดูสินะ
มามาก็มารีเซฟที่คอน เลย
อ่าฮะ
มันสนุกนะทุกคน
มันสนุกนะ
ใช่
ตอนนี้ไมลี่เป็นยูทูบเบอร์แล้ว
ใช่มารีกดไลค์ channel
เออ เออกดไลค์ channel ให้ไมลี่ด้วยนะโอเค
ใช่กดไลค์ channel ที่ YouTube ให้มารีเซฟแนน
โอเค ไมลี่พูดเก่งขึ้นนะคะทุกคนเห็นไหมภาษาไทย
ใช่ นับปลาก็โซมาลีมันพูดไทยด้วยก็มาลีด้วย
อ่าฮะ
นับปลาก็ป้า
ป้าเจี๊ยบ
เจี๊ยบก็นับปลามันดีใจมาลีพูดภาษาที่ไทย
พูดภาษาไทย
กดไลค์ที่ channel ที่พูด ด้วยอังกฤษไม่ที่พูดไทย
กดไลค์ให้ไมลี่ด้วยนะคะ
กดไลค์ที่เป็นที่เซฟเป็นที่คน
ช่องไมลี่ชื่อว่าอะไรไมลี่สไมลี่
กดไลค์ สไมลี่ก็ไมลี่
ไมลี่สไมลี่
สไมลี่ไมลี่
ไมลี่สไมลี่
ไมลี่สไมลี่
เออนั่นไงช่องไมลี่นะ
ใช่ช่องไมลี่ที่
คนใต้
คนไทย
พลัดถิ่น
พลาติน
อินเยอรมัน
อินเยอรมัน
ในหลองเร่งเร่งรวมรวม
คนไทยพลาตินเยอรมัน
คนใต้พลัดถิ่นอินเยอรมัน <laughs> เร่งภาษาใต้ได้มากเร่งใต้
เล่นได้
เร่งได้เหรอ
ใช่
อ้าว
หรือป้าโซเนียพูดไม่ได้ป้าโซเนียบอกสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับป้าโซเนียพูดอย่างนี้ไม่พูดอะไรเนี่ย พูดอะไร
มีเด็กขิงใส่หนึ่งอัตรานะคะขิงใส่ป้า อ่ะมาดูกันอย่าขี้โม้เนี่ยมันดูแยมของเราเนี่ย คนนานเห็นไหมมันจะเมื่อยมือเห็นไหม
ใช่ มันคนนานแล้ว
ก็คนต่อไปลูก
มามาไม่ต้องช่วยแล้วไวลี่ทำเองได้แล้ว
อ๋อ อ๋อ ไม่ได้ทำเองเอาดูฝีมือเชฟ
ดูสิ
สนุกจังเลยนะ
สนุกจัง
นี่เห็นไหมมันเริ่มเดือดแล้วเนี่ย มันเริ่มร้อนแล้วลูก
เริ่มร้อนตรงนี้มันร้อนด้วย
ใช่หม้อมันร้อนแล้ว ต้องคนไปเรื่อยๆลูก
ใช่ นี่มันร้อนไหม
ร้อนหมดเลยสีทั้งหม้อ
อ๋อ
ไม่ได้ระวังมือนะถ้าไปโดนมันก็จะพองมันเจ็บด้วยเพราะว่า
ใช่ เป็นเชฟแฟนแล้ว
ไม่ได้โตมาอยากเป็นอะไรอ่ะอยากเป็นเชฟฟินเหรอ
อยากเป็นเชฟแฟนอยากเป็นเอลซ่าอยากเป็นด็อกเตอร์อยากเป็น fireman อยากเป็นทีเรนอยากเลร่าอยากเชฟแฟนอยากมาม่า
โอ้ จะเป็นหลายอย่างเลยอ่ะ
ใช่อยาก
จะได้สักอย่างไหมอ่ะ
ทุกคนไอ้ยังไม่รู้ป๊าป๊าทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ยังไม่ได้ยังเลย มันหอมชื่นใจเลย
มันหอมชื่นใจ เวอร์วังว่ะ
มาดูสิดูสิทุกคนมันเป็นสีรสแล้ว
สีแดงสีรส
สีแดง สีแดงแล้วดูสิทุกคน
อืม
มันสีแดงแล้วดูสิ
อืม
ก็มันเป็นสีแดง Apfel เป็นสีแดงคืออาเซเป็นสีแดง
อืม ผลไม้มันเป็นสีแดงนะ
ใช่ด้วย
มันก็เลยเป็นออกมาเป็นสีแดง
ใช่ ผลไม้เป็นด้วยสีแดงเลย Ananas เป็นแก้ว Banana เป็นแก้ว
อันนั้นน่ะสับปะรด
สับปะรด
เก
เป็นสีแก้ว
ภาษาไทยเกลสีเหลืองค่ะ
สีเหลือง
อืม
ก็ banana มันสีเหลืองด้วย
อืมแต่ไม่มีใครเอาบานาน่ามาทำแยมนะลูก
ใช่ทำที่ cursor แยม ทำ cursor
นี่ไงมันเริ่มเดือดแล้วค่ะทุกคนเห็นไหมคะ เราก็คนไปแบบนี้อีก4 นาทีนะคะแล้วก็ปิดเตานะคะ
ปิดเตานะ
เดี๋ยวยังค่ะอีก4 นาทีนะคะ
โอ้โห มันร้อน
ใช่มันเริ่มร้อนแล้วเนี่ยไม่ได้ทำไม่ได้นะ
ควันดูสิมันเดือดแล้ว
ใช่แล้ว
มันสวย
สวยเหรอสีสวยเนาะ
ใช่ สีเป็นโมโรสอะ
นี่ค่ะเราตักใส่ขวดหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาชิม
ดูสิมารีกินอะไร
นี่ไม่ได้กิน เลมอน อืม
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 อื
หวานหวานเปรี้ยวๆ
ม
อืม
มันเปรี้ยวๆ
กล้องมันหันมาทางนี้เลย โอ้ยมันร้อน
Oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness. Yeah. Hallo?
Ich mag jetzt wieder Zitrone, ich mag es.
ก็คือผลไม้1 กิโลนะคะ ก็ได้แยมมาแค่นี้ เดี๋ยวเราจะรอให้มันเย็นนะก่อนนะ แล้วก็ค่อยเอาแช่ตู้เย็น แล้วเด็กคนนี้ล่ะทำอะไรเนี่ย เออ นี่ไม่ได้แต่งตัวอันชุดนี้เหรอไปหาที่นี่
ใช่ มันสวย
อ๋อมันสวยเหรอ
มันสวย
อ๋อเอลซ่าเหรอลูก เอลซ่า
อันนี้ของบาร์บี้
อ๋ออันนี้ของบาร์บี้
ใช่
แล้วเนี่ยหน้าเป็นแผลเนี่ยไปโดนอะไรมาคะไหนบอกทุกคนสิ
ตอนที่มึกขึ้นสติที่มาเรียนอนหลับก็มึกเคยทำอย่างนี้
อะไรคือ Mücken คะภาษาไทยเรียกว่า
เป็น มัน Mücken nicht
Mücken ภาษาไทยเรียกว่ายุง
Das gibt's nicht.
ยุงกัดตรงนี้
ใช่ยุงกัดตรงนี้นะคะ แล้วก็นางก็เกาค่ะมันคันนะคะ ดูสิเป็นแผล
ใช่มันคันคันคัน
เป็นแผลเป็นหมดเลยเนี่ย ดูสิหน้าเยินเลย อ่ะ
Nicht das Platzen, ne? Das ist Marmelade.
เป็นนางสาวไทยไม่ได้แล้วอ่ะทำไงเนี่ย ประกวดนางงามไม่ได้แล้วอ่ะ
Ja, er kriegt die Marmelade,
กดไลค์ Subscribe ช่องของมารีด้วยนะคะ
เอาแล้วไปไหนล่ะคะ เจ้าของช่อง
Dann kommt
ที่รักมารูสิ
นี่เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง แยมของเรานะคะ ชิมไหมทุกคน
ซิม
มาชิมทุกคนนะ ให้ทุกคนชิมนะ
ใช่เราให้ป้าโซเนียน้ำเวลาด้วย
โอเคแต่ตอนแรกไม่ได้ต้องมาชิมให้ดูก่อนว่ามันอร่อยจริงไหมโอเค เดี๋ยวนะ น้ำทา
ดูสิ
เลย
ทุกคนดูสิ
ทุกคนดูสิ
ได้
นี่ ป้าโสภา
ป้าโสภา
นี่ค่ะ เชฟ มาลาเดอว่าลม
Hast du dich erinnert?
Oh, ein bisschen Schmierfinken immer.
Papa hat das für mich geschenkt, weil die mich
สีสวยไหม
สีสวยมาก
สีสวยมาก
Eine Zeremonie mal zum einmal abzubeißen, das ist ja unglaublich.
อร่อย
Oh, ja.
อร่อยจริงๆไม่ได้โม้ ไม่ได้โม้เธอ
Awesome.
อร่อย
Awesome.
อร่อย
I like that.
ไม่ลองกินกัดคำนึงไหนเอาขนมปังให้เหรอ บอกทุกคนดิ
อร่อย
อร่อยนะฝีมือไมลี่เนาะ
มันมีความที่รสชาติ
อร่อยจริงๆทุกคน หวานกำลังดี อร่อย
ดู
อร่อยไหม
สิใครอยู่นี่
พี่นิโก้ คำนึงพี่นิโก้อ้ำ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  เยี่ยมของไมลี่
พี่นิโค ดูสิ บอกที่กดไลค์ที่เป็นเซเว่นกดไลค์ให้พี่นิโคได้
กดไลค์ให้พี่นิโก้กับไมลี่
ใช่ กดไลค์ให้พี่นิโคให้หมาม่าให้ FC ไมลี่นะกดไลค์
ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่
ขอบคุณค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เนี่ยบ๊ายบายค่ะ